สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ พี่เดือนก็ไปได้ผลไม้มาชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งช่วงนี้น่ะจะมีราคาที่ถูกมากแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มะเขือเทศค่ะ นะคะ นี่ มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาแปรรูปมะเขือเทศอันนี้เก็บไว้ทานกันได้นานๆเลยนะคะ พี่เดือนจะทำเป็นมะเขือเทศอบแห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเลยค่ะ นี่นะคะก่อนอื่นนะคะ พอเราได้มะเขือเทศมาแบบนี้นะ เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วนะคะ ทีนี้พี่เดือนก็จะมานำเอาเม็ดมะเขือเทศออกกันนะคะ ก็คือพี่เดือนก็จะผ่าลงไปแบบนี้นะ นี่ค่ะ ผ่าแบบนี้นะ แล้วก็บีบ เนี่ยค่ะ บีบเอาเม็ดออก เอาน้ำที่อยู่ในลูกเนี่ยออกให้เกือบหมดเลยนะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ บีบให้เม็ดมะเขือเทศเนี่ยเขาออกให้มาได้ออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทำไปแบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะคะ ทุกลูกเราจะต้องทำแบบนี้หมดเลย แต่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาออกให้หมดเกลี้ยงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะไรนะ เม็ดมะเขือเทศเราก็กินได้นะคะ แต่ว่า เนี่ยค่ะ เราต้องบีบให้อะไรอะ ไส้ในอะน้ำที่เป็นน้ำไส้ข้างในอะนะคะ ออกให้มาได้มากที่สุด ค่ะนี่ค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปเชื่อมเนี่ย น้ำตาลเขาจะได้เข้าไปนะคะ เวลาเราทำมะเขือเทศอบแห้งเราต้องเชื่อมก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราก็บีบออกแบบเนี้ย ก็ทำไป นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะพี่เดือนแกะเม็ดออกแล้วนะบีบเม็ดออกให้หมดเลยนะนี่ค่ะบีบเม็ดออกแบบนี้เลยนะ พอเสร็จแล้วเนี่ย พี่เดือนก็จะใช้อันนี้เลยค่ะ น้ำปูนใสที่พี่เดือนทำไว้นะ พี่เดือนละลายน้ำปูนใสไว้ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ให้บางส่วนเนี่ยมันตกตะกอนลงไปบ้างนะคะ แล้วพี่เดือนก็เอาน้ำปูนใสที่พี่เดือนเตรียมไว้เนี่ย เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปให้ท่วมมะเขือเทศเราเลยนะคะ นี่ค่ะ แช่ไว้ให้ท่วมเลยนะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ 6-7 ชั่วโมง แช่นานหน่อยนะ เพราะว่า น้ำปูนใสเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยทำให้เนื้อมะเขือเทศเราเนี่ยแข็งตัวมากขึ้นนะคะ เวลาเราเอาไปเชื่อมเนี่ยมันจะได้ไม่เละนะคะ แล้วส่วนถามว่าอ่ะแล้วมะเขือเทศลูกใหญ่อย่างนี้ไม่เห็นพี่เดือนทำไม่ได้หรอทำได้นะคะ แต่ว่าเราต้องใช้มีดเนี่ยกรีดนะคะ กรีดเป็นริ้วให้มันเยอะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆกดลงไปเพื่อให้ไส้ข้างในอะค่ะที่ติดไว้เนี่ยมันออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วก็เอามาแช่น้ำปูนใสเหมือนกันนะคะ มะเขือเทศทุกอย่างทำได้หมดนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยว อันนี้เราก็คือต้องรอแล้วนะคะแช่ไว้แบบนี้ 6-7 ชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาทำขั้นตอนกันต่อไปนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะมะเขือเทศที่เราแช่น้ำปูนใสเรียบร้อยแล้วอันนี้พี่เดือนแช่7 ชั่วโมงเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามะเขือเทศเนี่ยไปล้างน้ำสะอาดธรรมดานะคะสัก2น้ำแล้วเราก็จะมาทำการเชื่อมกันค่ะ เดี๋ยวพี่เดือนเอาไปล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมพี่เดือนล้างมาเรียบร้อยแล้วในขณะที่พี่เดือนล้างเนี่ยนะคะพี่เดือนก็สาวๆแล้วก็แบบกำกำเขาหน่อยนะให้สะเด็ดน้ำแล้วเม็ดเขาก็จะหลุดออกไปอีกเยอะมากนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเชื่อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะก่อนอื่นพี่เดือนก็ติดเตาเลยนะคะค้าง กระทะนะคะพี่เดือนก็เอามะเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ นี่ค่ะน้ำตาลทรายพี่เดือนก็น้ำตาลทรายใส่ลงไปให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้พี่เดือนจะไม่ใส่น้ำเลยนะเพราะว่าเดี๋ยว น้ำมะเขือเทศเขาก็จะค่อยๆออกมานะคะ เนี่ย ค่อย คั่วไปทั่วๆนะ นี่ค่ะ น้ำตาลพี่เดือนไม่ได้กะเลยนะก็พี่เดือนจะใช้กะเอาไม่ใช่คือพี่เดือนไม่ได้ตวงนะว่ามะเขือเทศเท่าไหร่ใช้น้ำตาลเท่าไหร่อะไรเงี้ย เรามะเขือเทศเยอะใช้เยอะมะเขือเทศน้อยใช้น้อยนะคะ อ่ะแล้วก็น้ำตาลเนี่ยก็คือว่าเราต้องการหวานมากหวานน้อยเราก็ใส่ไปได้เลยนะคะบางคนชอบหวานมากบางคนบอกหนูชอบไม่ค่อยหวานนะพี่เอาแบบน้อยๆอะไรเงี้ยนะคะเพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็พี่เดือนก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ เกลือนี่ก็เช่นเดียวกันนะคะกะเอาค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะทำเยอะบางคนอาจจะทำน้อยนะคะแล้วแต่มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะสังเกตดูน้ำเริ่มออกแล้ว นี่ เพราะฉะนั้นพี่เดือนถึงบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำนะเพราะถ้าใส่น้ำนี่จะแบบโอ้โหอลังการมาก เราใช้ไฟอ่อนค่อยๆคั่วไปค่ะ นี่มะเขือเทศเราเริ่มแห้งน้ำเชื่อมเราเริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่ช่วงนี้เราก็ค่อยๆใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆกลับไปกลับมานะคะ แต่เมื่อสักครู่เนี่ยที่พี่เดือนไม่ได้ให้ดูเนี่ยก็คือพอน้ำตาลทรายเราละลายหมดเนี่ยน้ำแบบท่วมมะเขือเทศแค่นี้เลยนะเหมือนกับ เราต้มมะเขือเทศเลยอะ อันนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะเราก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งได้แบบนี้เลยนะ นี่ ค่อยเคี่ยวไปจนกระทั่งได้แบบนี้เลยนะคะเพราะว่า มะเขือเทศเนี่ยเป็นผลไม้ที่น้ำเยอะอยู่แล้วนะคะพอเวลาเราเอาไปเคี่ยวเนี่ยไปโดนความร้อนเนี่ยประกอบกับน้ำตาลทรายด้วยมันก็จะละลายออกมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจค่ะเราก็ค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยนะคะให้ค่อยๆเคี่ยวไปไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยค่ะได้ลักษณะนี้เลยนะ พอได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆจนแห้งกว่านี้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ พี่เดือนแนะนำอย่างหนึ่งนะคะการเชื่อมเนี่ยการเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยอย่าทิ้งนะคะ เพราะว่า พี่เดือนมีความรู้สึกว่ามันนานเนาะพี่เดือนเคยทิ้งเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกว่าน้ำจะแห้ง สรุปหม้อตูดทะลุทุกทีเลยค่ะ ภาชนะที่เราใช้เชื่อมเนี่ยทะลุทุกทีเลย แล้วก็ภาชนะที่เราใช้ทำของหวานอีกอย่างหนึ่งเนาะที่พี่เดือนเคยเจอมานั่นก็คือ พี่เดือนจะแยกเนาะเมื่อก่อนพี่เดือนก็ใช้รวมแหละค่ะกับที่ทำกับข้าวทำอะไรพี่เดือนก็ใช้รวมกันนะ พอทำเสร็จเอาไปให้เพื่อนข้างบ้านชิมเพื่อนข้างบ้านเขาถามว่า มันเหมือนมันมีกลิ่นอะไรออกมาด้วยอ่ะพี่เดือนมันเหมือน กลิ่นมันเหมือนปลาร้าเขาว่าอย่างเงี้ยพี่เดือนก็ฮึ ขนมหวานมันจะมีปลาร้าได้ยังไง พี่เดือนก็ยังงงสรุปคือมันเป็นที่ภาชนะที่เราใช้นะเพราะว่า เหมือนกับพี่เดือนก็ล้างจนนั่นแล้วนะแต่พอเคี่ยวพอโดนความร้อนเนี่ยเหมือนกับกลิ่นมันออกมายังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อันนี้จากประสบการณ์ที่พี่เดือนเคยเจอนะพี่เดือนก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง นี่เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเคี่ยวไปอย่างนี้นะคะให้แห้งอีกหน่อย เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เคี่ยวแห้งประมาณนี้เลยนะ นี้เสร็จแล้วเราจะเอาลงแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเอาลงเนาะพี่เดือนก็จะใช้นี่เลยค่ะ น้ำมะนาวนะคะมะนาวสักหนึ่งซี่บีบเข้าไปให้ทั่วๆเลยนะ มะนาวนี่ก็คือเชื่อมเยอะใช้เยอะเชื่อมน้อยใช้น้อยนะคะแต่ ในปริมาณมะเขือเทศ1 กิโลของพี่เดือนเนี่ยพี่เดือนก็ใช้แค่ซีกเดียวนะ บีบโรยไปทั่วๆแล้วก็คนให้ทั่วๆนิดนึง แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะเพราะว่าน้ำมะนาวเนี่ย มันจะช่วยให้มะเขือเทศของเราเนี่ยเป็นเงามากขึ้นนะคะแค่นี้เองค่ะเสร็จปิดแก๊ส นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยพี่เดือนก็จะทิ้งไว้ให้แห้งพอจับได้เนาะพี่เดือนก็จะเอามาใส่ถาดแบบนี้นะ แล้วก็พี่เดือนจะเอาไปตากแดดนะหรือว่าถ้าใครมีหม้ออบลมร้อนหรือว่าเตาอบเนี่ยจะเอาไปอบให้แห้งก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้บ้านเราร้อนจะตายเนาะพี่เดือนก็จะใช้วิธีการตากเอาค่ะก็สักวันหรือ2วันก็โอเคแล้วนะคะเพราะว่าบ้านเราร้อนมาก แค่นี้เองค่ะก็สามารถเก็บ มะเขือเทศเชื่อมอันเนี้ยไว้กินได้นานๆนะคะเป็นเดือน2เดือนเลย3เดือนเลยนะคะกินนานๆเลย นี่ค่ะเห็นไหมคะวิธีการทำง่ายๆนะคะแต่เวลาเราไปซื้อเขาเนี่ยแพงมากเลย ถ้ายังไงช่วงนี้มะเขือเทศถูกเนี่ยก็ลองเอามาทำเก็บไว้ทานกันนะคะ ไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ